สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับ แผงจรพระเครื่องพี่นะในช่วงรอบโปรโมชั่นของเราในชุดรอบนี้พี่นะ3องค์300ครับพี่ใส่กันแบบรัวๆใส่กันแบบยาวๆกันไปเลยนะครับในชุดนี้ของเรานะครับ3องค์300 บาทนะพี่นะสะเทือนเลื่อนลั่นกันขนาดไหนนะครับมีอะไรให้พี่ได้รับชมกันบ้างนะครับเราฝ่ายวิกดถูกใจคนร้านหนึ่งถูกใจนะครับไว้เป็นกำลังใจให้กับแผงจรพระเครื่องด้วยนะพี่นะนะครับเก่าจริงเร้าใจจริงและได้เดิมจริงนะครับเอ๊ะมันได้มาเป็นแบบไหนบ้างเนาะนะครับรายการแรกนะครับสำหรับรายการแรกของเราในชุดนี้นะครับนะทางเราก็ต้องจัดองค์นี้เลยพี่นะครับองค์นี้เขาเรียกว่านะครับหลวงพ่อเชยวัดท่าควายนะครับพี่จ๋าหลวงพ่อเชยวัดท่าควายเป็นเนื้อชิน นะครับเป็นเนื้อชิ้นหลังอู่ครับพี่นะครับโอ้โหได้เก่าได้สวยได้เดิมและได้ธรรมชาตินะครับหลวงพ่อเชยวัดท่าควายเก่าเก่าเก่าจริงพี่เก่ายันกรอบ3องค์300 บาทนะครับ3องค์300 บาทต่อเนื่องด้วยองค์นี้เลยพี่มเหสวนพี่ดานนะครับนะตำนานสายเหนียวแห่งสุพรรณบุรีนะครับพี่ๆตำนานสายเหนียวแห่งสุพรรณบุรีนะครับน่าจัดอย่างยิ่ง น่าจัดอย่างยิ่งครับพี่นะครับสายเหนียวแห่งสุพรรณบุรีของเราในชุดนี้นะครับได้เก่าได้เดิมและได้ธรรมชาตินะครับ3องค์300 บาทนะครับนี่เลยพี่นะครับพิมพ์ใหญ่มเหสวนพี่นะครับราคานี้ไม่ต้องไปหาแล้วพี่นะครับอุปคุตนะครับสำหรับอุปคุตองค์นี้ของเรานะครับเป็นอุปคุตหล่อโบราณนะครับเรียกว่าหล่อโบราณเก่า นะครับหล่อโบราณเก่าแบบเดิมแบบธรรมชาติมีคราบขี้เบ้าเดิมๆเลยพี่นะครับโอ้โหสวยสดงดงามจริงๆนะครับได้ทั้งความเก่าได้ทั้งความแห้งและความเป็นธรรมชาติพี่นะมีร่องรอยตกแต่งแทงตะไบเพื่อเก็บรักษาพิมพ์พระให้เขาเรียกอะไรให้มีความสวยนะครับเนื้อเกินไม่มีแน่นอนพี่นะครับรอยแทงทั้งองค์เลยแล้วรอยแทงรอบองค์เลย3องค์300นะครับนี่เลยพี่นะครับ องค์นี้จัดว่าเป็นเด็ดสุดๆเลยนะครับสำหรับองค์นี้นะจัดว่าเด็ดสุดๆคืออะไรรู้ไหมนะครับองค์นี้จัดว่าเป็นเท้ากูเวนครับพี่นะครับน่าจะเป็นในส่วนของกำแพงเพชรนะครับเป็นเนื้อดินเดียวกับกำแพงเพชรเลยจ้าเก่ามากเดิมมากและธรรมชาติมากๆเลยนะสำหรับองค์นี้นะครับพี่ๆโอ้โหพี่เอ้ยนะครับไม่มีอีกแล้วนะเก่ากว่านี้นะเก่ากว่านี้ไม่มีนะนะครับได้เดิมได้ธรรมชาติดีพี่3องค์300นะครับนะเท้ากูเวนนะครับได้เดิมดีจังเลยได้เดิมดีจังเลยพี่นะครับสำหรับองค์ต่อไป ของเราในชุดนี้นะครับนี่เลยสำหรับองค์นี้พี่นันนะครับองค์นี้จัดว่าเด็ดสุดๆเลยพี่นะครับเป็นสังกระจายวัดสุทัศน์นะครับอันนี้หล่อโบราณจริงครับพี่นะครับสังกระจายวัดสุทัศน์ครับพี่เนื้อเขียวปีๆเนื้ออมเขียวแบบนี้นะครับเนื้อเขียวปีๆเนื้ออมเขียวแบบนี้ครับพี่ได้ความเก่าและความเร้าใจนะครับพี่จ๋าได้ความเก่าและความเร้าใจ นะครับเก่าจริงนะครับเก่าจริงเดิมจริงและธรรมชาติจริงครับพี่นะครับเอา3องค์300 บาทนะครับ3องค์300 บาทนี่ยังขยับกันต่อเนื่องไปแบบเรื่อยๆเลยพี่นะครับองค์นี้เป็นพระปิตานะครับยันยุ่งนะครับปิตานั่งยองๆนะไอ้ปิตาคุกเข่าดีกว่านะใช้คำนี้พี่นะปิตาคุกเข่ายันยุ่งนะครับเคยเจอไหมไม่เคยเจอดินะครับ3องค์300แม่ราคาที่น่าศึกษาและน่าสะสม3องค์300 บาทนะครับองค์ต่อไปกับพี่นะครับองค์นี้เป็นพระจริงๆอ่ะองค์นี้เป็นพิมพ์ประธานเล็กหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะ เคยเห็นไหมประธานเล็กอ่ะจะเป็นเนื้อตะกั่วนะครับหลวงพ่อเนียมนะแต่องค์นี้เป็นเนื้อทองเหลืองครับพี่นะครับนะอยู่ในโซนของหลวงพ่อโบยหรือเปล่าเก่าจริงๆครับพี่นะครับเก่าจริงๆครับพี่เอาไป3องค์300พี่ผมแบ่งให้ศึกษาพี่นะได้แบ่งศึกษาและได้สะสมไหมล่ะนะครับปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่านะครับถ้าเจอแบบนี้ก็ต้องจัดอ่ะไม่จัดก็ไม่ได้ครับพี่เพราะว่าเลยไหมเพราะว่าความเก่านะครับได้ความเก่าได้ความแห้งและความเร้าใจนะครับโอ้โหทั้งเก่าทั้งแห้งและเร้าใจแบบนี้ปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่า3องค์300 บาทนะครับนี่คือปู่สุขนะพี่นะปากคลองมะขามเฒ่านะ3องค์300ครับพี่เบาหวิวหวอยแหววนะครับพี่จ๋าเบาหวิวหวอยแหววองค์ต่อไปครับพี่นะครับนะจัดกันแบบต่อเนื่องเลยพี่นะครับเนื้อตะกั่วรองพิมพ์หลวงพ่อดิ่งบางวัวครับพี่อ๋อหอยเป็นไงพี่นะพ่อดิ่งบางวัวนะครับอันนี้เป็นเนื้อตะกั่วรองพิมพ์นะครับรองพิมพ์ได้เก่านะครับโอ้โหได้เก่าได้เดิมได้ธรรมชาติเลยล่ะนะครับเนื้อตะกั่วรองพิมพ์จัดได้พี่นะไม่จัดก็ไม่ได้ใช่ไหมตะกั่วรองพิมพ์แห้งๆแบบเนี้ย3องค์300ครับพี่นะครับในกรณีที่น่าศึกษาและน่าสะสมนะครับพี่จ๋าน่าศึกษาและน่าสะสมนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับพี่นะครับนิยมเนื้อเขียวๆหูปลาบาแบบนี้3องค์300ยังไงก็คุ้มนะครับหูปลาบาแบบนี้ยังไงก็คุ้มครับพี่นะครับ สวยจริงเดิมจริงและธรรมชาติจริงนะครับสวยจริงเดิมจริงและธรรมชาติจริง3องค์300 บาทนะครับสำหรับพิมพ์นิยมหูปลาบานะแนว3องค์300 บาทนะครับ3องค์300 บาทองค์ต่อไปครับพี่นะครับสังกระจายหล่อโบราณอันนี้คือสังกระจายเลยพี่ผมไม่มั่นใจว่าอยู่ในส่วนของหลวงพ่อเงินบางคลานหรือเปล่านะครับได้มาชุดเดียวกันอันนี้เราก็ไม่มั่นใจว่าอยู่ในส่วนของวัดบางคลานหรือเปล่านะแต่ได้เก่าแน่นอนพี่นับได้เก่าได้เดิมและได้ธรรมชาตินะครับจัดเบาๆไปที่300 บาทนะพี่นะ3องค์300นะครับ3องค์300พระ3ครับพี่อันนี้จริงเป็นพระเนื้อดินของสกุลลำพูนนะครับพระ3ลำพูนครับพี่นะครับเนื้อนี่อย่างกับพระคงลำพูนเห็นไหมนะครับเนื้ออย่างกับพระคงลำพูนนะครับสวยเก่าแห้งเดิมและธรรมชาตินะครับสวยเก่าแห้งเดิมและธรรมชาตินี่คือพระสามลำพูนนะครับพี่จ๋านี่คือพระสามลำพูนนะด้านหลังไม่ต้องส่องอะไรมากพี่นะครับชัดเจนอยู่แล้วนะครับได้ความเก่าได้ความแห้งนะครับและความเป็นธรรมชาติเอาไป3องค์300 บาทราคาเดิมนะครับ3องค์300 บาทโอ้โหอย่างน่าศึกษานะครับน่าศึกษาและน่าสะสมครับพี่นะครับฐานแซมวัดระฆังเนื้อก้นคกนะครับอันนี้คือเรียกว่าเนื้อแก่มวลสารเนื้อก้นคกนี่แหละพี่นะครับดูเนื้อเอาแล้วกันนะครับดูเนื้อและดูเม็ดมวลสารนะครับเอาละพี่นะดูเนื้อและดูเม็ดมวลสารนะครับสำหรับองค์นี้สวยจริงครับพี่นะครับสำหรับองค์นี้สวยจริงนะเอางี้แล้วกันพี่ราคาได้แบ่งกันนะฐานแซมวัดระฆัง3องค์300 บาทนะครับ มาต่อนะสำหรับรายการต่อไปของเรานะครับองค์นี้เลยพี่นะครับพระศิวลีนะครับใช้คำว่าเดิมจริงๆครับพี่นะครับสำหรับพระศิวลีนะครับนี่คือศิวลีของหลวงปู่โตครับพี่วัดประดู่ชิมพีนะครับจัดได้ครับพี่นะครับในราคาย่อมเยาราคาเบาๆแบบนี้นะครับ3องค์300นี่ไม่มีแน่นอนพี่นะครับไม่ต้องไปโหยหาแล้วพี่นะครับไม่มีแน่นอนสำหรับหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพี นะครับพี่ยาวหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะครับเป็นพระศิวลีเนื้อผงน้ำมัน3องค์300 บาทแบบราคานี้มันยิ่งนักนะครับมันยิ่งนักนะครับองค์ต่อไปสำหรับองค์ต่อไปก็พี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับพี่นะครับออกเขาเรียกรุ่นปิตุภูมินะครับออก101นะครับพี่อยากออก101นะปิตุภูมินะครับผิวไฟแดงๆนะครับพี่อยากผิวไฟแดงๆเลยพี่นะรุ่นปิตุภูมินะครับเอา3องค์300 บาทนะครับไปดิพี่นะครับยาวๆไปนะครับรูปหล่อหลวงพ่อทบนะครับเผื่อท่านใดแบบต้องการนะครับหลวงพ่อทบนะจัดได้นะพี่นะครับจัดได้นะพี่นะครับเผื่อท่านใดต้องการหลวงพ่อทบครับพี่นะครับเพชรบูรณ์เอาไปไว้ใช้บูชาอาราธนาพุทธคุณนะ3องค์300 บาทนะครับผมว่าราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะครับราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะครับนี่หลวงพ่อทบนะครับ3องค์300 บาทนะครับสำหรับหลวงพ่อทบของเราในชุดนี้นะครับองค์ต่อไปสำหรับองค์ต่อไปเป็นพระปิตานั่งยองครับพี่น้ำนั่งยองนั่งยองได้มีความเก่ามากนะครับพี่ดูการยองยองเนี่ยนะครับยองเก่ายองดั้งเดิมยองธรรมชาติเลยพี่นะครับนี่คือปิตานั่งยองนะ เอาแบบราคาแบบได้หวาดเสียวนะเอาไป3องค์300พี่ปิตานั่งยองนะครับอันนี้ได้ราคาแบ่งปันนะ3องค์300 บาทนะครับแล้วก็เหรียญในพี่ดานะเหรียญนี้เป็นเหรียญของพระครูพักนะครับนะหลวงพ่อพักครับพี่นะครับเป็นเหรียญแบบ <coughs> อุ้ยดูดิ เขาเรียกอะไรเหรียญเก่าเก็บนะครับฮู้เหรียญเก่าเก็บนะครับไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดาไม่เหรียญเก่าเก็บแบบนี้พี่นะพระครูพักหลังยันนะหลังยันชัดเจนเลยพี่เอาไป3องค์300 บาทนะครับพระครูพักนะเอาไป3องค์300 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับสมเด็จนะครับองค์นี้ผมดูเป็น วัดระฆังฝากกุนะเพราะว่ารู้ไหมนะครับเป็นพิมพ์วัดระฆังแต่มีคาบกรุเป็นบางขุนพรหม นะครับเป็นพิมพ์ของวัดระฆังนะแต่มีคาบกรุเป็นบางขุนพรหมนี่แหละพี่นะครับนะสิ่งที่ผมโหยหาสิ่งที่ผมโหยหานะครับอันนี้เขาเรียกว่าเก่าจริงครับพี่นะใช่ไหมเขาเรียกว่าเก่าจริงครับพี่นะครับโอ้โหเก่าแบบเก่าลึกปึ๊กปักอะนะครับเก่าลึกปึ๊กปักเลยพี่นะครับสำหรับการเก่าแบบนี้นะเอาไป3องค์300พี่เผื่อท่านใดแบบต้องการแบบเนื้อหาโหดๆนะครับเผื่อท่านใดต้องการแบบเนื้อหาโหดๆพี่นะ3องค์300 บาทตอบโจทย์แน่นอนนะครับเอาละพี่3องค์300นะพี่นะยาวๆกันไปครับพี่นะครับกับองค์ต่อไปนะครับองค์นี้เป็นเบี้ยนะเป็นเบี้ยเก่า เปลี่ยนเบี้ยไหมอันนี้เป็นเบี้ยพี่นะครับเบี้ยเก่าๆเบี้ยเดิมๆเบี้ยธรรมชาติเลยนะเนี่ยนะครับแต่เขย่าด้านในเหมือนจะมีเสียงดังแชะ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 นะดังแชะแชะแชะนะเอาไป3องค์300 บาทนะครับเหมือนจะเป็นเม็ดๆอ่ะเนี่ย3องค์300 บาทนะครับ มาต่อนะสำหรับรายการต่อไปนะครับองค์ต่อไปที่พี่นะเป็นเหรียญนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อมุ้ยนะครับใช่ไหมพี่นะวัดดอนไร่นะครับนะหูทองแห้งๆเลยนะได้แห้งได้เก่าได้เดิมและได้ธรรมชาตินะครับสำหรับหลวงพ่อมุ้ยนะนะครับวัดดอนไร่นะครับพี่วัดดอนไร่สุพรรณบุรีครับพี่นะครับพี่ๆสามารถเลือกและรวบรวมได้นะครับสำหรับวัดดอนไร่ของเรานะเลือกและรวบรวมได้นะครับ3องค์300 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้เลยพี่นะครับองค์นี้จัดว่าเป็นเขาเรียกอะไรนะพระพรหมในพี่นะหลวงปู่ดูวัดสแก นะครับสำหรับพระพรหมครับพี่นะครับหลวงปู่ดูวัดสแกครับพี่นะครับเป็นพระผงเนื้อผมพี่เอาหูเป็นผงที่มีความเก่ามีความแห้งและมีความเป็นธรรมชาตินะครับสำหรับพระพรหมโอ้โหเนื้อผงองค์นี้นะครับเก่าจริงๆครับพี่3 องค์ 300 บาทนะครับเราก็พ่อแดงนะครับพ่อแดงเก่าๆเดิมๆนะครับพ่อแดงแบบธรรมชาตินะเห็นไหมเนี่ยพ่อแดงเก่าๆเดิมๆแบบธรรมชาติจ้ะพี่ นี่นะพี่ดูดิ พ่อแดงนะครับพี่จ๋าพ่อแดงรุ่นนะครับนะแม่ทัพนะพี่นาโอ้โหนี่ยังสวยเลยพี่นะยังสวยยังเดิมเลยผิวหิ่งๆเลยนะเมื่อผิวหิ่งเส้นขนแมวไม่ต้องพูดถึงพี่นะครับนะพี่จ๋าเส้นขนแมวไม่ต้องพูดถึงเลยยิบระยับเลยนะ3 องค์ 300 บาทนะครับเส้นขนแมวเดิมๆเลยพี่แล้วก็องค์นี้ สำหรับองค์นี้พี่นับเป็นเต่านับเต่าเก่าๆนะครับเต่าหลวงพ่อเงินบางคลานครับพี่นะครับเก่าจริงเดิมจริง เห็นไหมเก่าจริงเดิมจริงก็พี่สำหรับเต่านะน้ำเต่าพ่อเงินบางคลานโอ้โหดูคราบเดี๋ยวดูคราบดูเนื้อดูร่องรอยธรรมชาติ3 องค์ 300 บาทนะครับเต่านะเต่าพ่อเงินบางคลานครับพี่ยักษ์วัดละมุดเดพี่นะครับนะ1 ใน 3เครื่องรางของอยุธยานะครับโอ้โหเจอแบบนี้เข้าไปนะพี่นะต้องจัดไม่จัดก็ไม่ได้คราบเดิมๆเลยพี่ดูดิ เห็นไหมคราบเดิมๆเลยพี่นะครับสำหรับยักษ์วัดละมุดของเรานะครับในองค์นี้นะครับเก่ามากนะครับเก่ามากถึงมากที่สุดนะครับสุดๆเลยล่ะ3 องค์ 300 บาทนะครับสำหรับยักษ์วัดละมุดของเรานะครับรายการสุดท้ายและท้ายสุดกับพี่นะครับองค์นี้เป็นบางขุนพรหมพิมพ์สังกติมีหูนะครับบางขุนพรหมครับพี่นะครับเป็นพิมพ์สังกติมีหูนะครับได้ทั้งความเก่าในพี่ดาวได้รับทั้งความงดงามนะครับสำหรับบางขุนพรหมนะได้ทั้งความเก่าได้ทั้งความงดงามนะครับและในราคาย่อมเยาจัดไปในราคาเบาๆ3 องค์ 300 บาทนะครับในชุดนี้นะครับพี่นะที่สนใจรายการไหนสายด่วนสายตรงเข้ามาได้เลยพี่นะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ